อีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่คุณจุ๊กจิ๊กสุภาดาจะพาเราไปพบวันนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไม่ได้มีความสมบูรณ์ทางร่างกาย แต่ใจเขาสมบูรณ์และเข้มแข็งมากนะคะ
ครับ
สู้ชีวิตนะคะทำมาหากินจนสุดท้าย เจอเรื่องของการขายก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้มีกว่า
อืม
60 สาขานะคุณผู้ชม รายได้ต่อเดือนหลักล้านนะคะ เป็นที่ไหนติดตามในธุรกิจคิดนอกกรอบค่ะ
ครับ
ธุรกิจคิดนอกกรอบเช้านี้ค่ะ จุ๊กจิ๊กสุภดาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้าน ป.ประทีปค่ะ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือขายมาแล้วกว่า 30 ปี และมีด้วยกันมากกว่า 60 สาขาค่ะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือประวัติของเจ้าของร้านค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจ เดี๋ยวตามจิ๊กไปพบกับคุณประทีปกันค่ะ อาจารย์คะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า ป.ประทีปที่เห็นทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยขายมาแล้วกี่ปีคะ
ประมาณ 29-30 ปี
โอ้โห มีทั้งหมดกี่สาขาคะอาจารย์
มากกว่า 50 กว่าสาขาแต่ไม่เคยนับ มีมากกว่านี้เยอะครับ
ค่ะ ที่เห็นขยายสาขาเยอะขนาดนี้เนี่ยอาจารย์ขายแฟรนไชส์หรือว่ายังไงคะ
ขายสูตรครับ
แปลว่ายังไงคะขายสูตร
ก็ให้สูตรเขาไปเลย
ให้สูตรเข้าไปเลย
ครับ
แล้วมีการคิดค่าใช้จ่ายไหมคะอาจารย์
ก็สูตรละประมาณ 200,000
ทราบมาว่าก่อนที่อาจารย์จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ป.ประทีปเนี่ยอาจารย์ทำมาแล้วหลายอาชีพเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็หิ้วปูนหิ้วอะไรมีจ้างอะไรเอาหมดมาอยู่กับพี่ชายพี่ชายขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยเขามั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
ทีนี้ก็ทำงานอยู่โต๊ะสนุก ก็มาได้แฟน
แฟนคืออาจารย์ติ๋มค่ะ
ก็ ได้แฟนก็อยู่โต๊ะสนุก อยู่อะไรอย่างเงี้ย เรามันไม่ได้นะถ้าเป็นลูกจ้างเขาไปขอวิชา
ค่ะ
จากพี่ชายมา
ตอนนั้นขอวิชาอะไรคะ
สูตรก๋วยเตี๋ยว
สูตรก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ค่ะ
สูตรก๋วยเตี๋ยวจากพี่ชายพี่สะใภ้
ค่ะ
มาขาย
ค่ะถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยค่ะอาจารย์คะทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือจะต้องใส่ชามกระเบื้อง
ถ้าชามกระเบื้องเนี่ยมันจะเก็บความร้อน
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ย มันไม่เก็บความร้อน
อาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าร้าน ป.ประทีปที่เรานั่งอยู่ที่เป็นสาขาแรกเนี่ยวันหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็วันธรรมดาก็ 20,000 ขึ้น
ค่ะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ 30,000 ขึ้น 40,000
โอ้โห วันหนึ่ง40,000แล้ววันช่วงที่แบบที่ขายไม่ได้เลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ สัก10,000 กว่าบาทหน่อยๆ
อาจารย์คะมีคติในการทำงานไหมคะ
สู้ไปให้ได้
ค่ะ
ต้องสู้เท่านั้น
ได้ค่ะ
ถึงจะชนะ
เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคุณอามคุณผู้ชมนะก็คือชามที่กินแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็วางเรียงซ้อนๆกันอยู่บนหน้าเรา
ใช่
แต่ของพี่จุ๊กจิ๊กเนี่ยมากไปหรือเปล่าคะ
มันเยอะมากเลยนะพี่จุ๊บจิ๊บไปหยิบจากโต๊ะอื่นมาวางกองหรือเปล่าฮะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ติดตามกันในสัปดาห์หน้ากันต่อธุรกิจคิดนอกกรอบค่ะ
ครับ